ฉันคนที่ดีเพียงเขาในใจ ฉันคนที่ดีและรักเขามากมายคนที่มีเจ้าของไม่ควรมองคนไหน แต่ฉันก็ยังผิดซ้ำทุกวันกลายเป็นความผิดที่อยากจะอภัยฉันซ่อนเธอเอาไว้ในใจไม่เคยลืม เพราะรักที่เป็นส่วนหนึ่งที่ฝังในใจ แม้ว่าในความจริงใครอยู่ข้างกายก็ตาม แต่ในความฝันของฉันยังคงเป็นเธอเธอเพียงคนเดียวเชื่อไหม ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่ในใจฉัน ในอ้อมกอดเขา ความรักยังเป็นของเธอ รักที่เป็นความลับก็เป็นได้เท่านั้น ฉันต้องทำยังไง รักเขาก็ไม่ไหว รักเธอก็ไม่ได้ ฉันควรทำยังไง ต้องมีเขาสงสัยอะไร ต้องพยายามซ่อนรักที่มีอยู่มันทรมานเธอรู้ไหมที่ฉันเจอ เพราะรักที่เป็นส่วนหนึ่งที่ฝังในใจ แม้ว่าในความจริงใครอยู่ข้างกายก็ตาม แต่ในความฝันของฉันยังคงเป็นเธอเธอเพียงคนเดียวเชื่อไหม ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่ในใจฉัน ในอ้อมกอดเขา ความรักยังเป็นของเธอ รักที่เป็นความลับก็เป็นได้เท่านั้น ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่ในใจ ฉันในอ้อมกอดเขา ความรักยังเป็นของเธอ รักที่เป็นความลับก็เป็นได้เท่านั้นฉันต้องทำยังไง รักเขาก็ไม่ไหว รักเธอก็ไม่ได้ ฉันควรทำยังไง
ขอต้อนรับคุณหวาย Yes Music คร
วัายเบบี
บ
Yes
ค่ะสวัสดีค่ะ
Yes Music รักที่ซ่อนอยู่เพลงเขานี่โอ้โห
ค่ายนี้เวลา
MVU น่ารัก แต่ว่าพระเอก MVU ก็ดีมาก
ขออนุญาตเก็บไมค์นะครับ
เขาเปลี่ยนชื่อค่ายเป็น Yes นะเวลาเดินเข้าค่ายมันก็ต้องเราเข้าสู่ค่าย
ใช่ค่ะ
Yes Music
Music
เดี๋ยว
แต่เพลงเขาเสียงดีมากนะครับคุณหวายครับ
เออเป็นคนที่เสียง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่คุณผอมลง
เก๋จริงเนาะ แบบ MV ก็ดีอ่ะดูเอนเตอร์มากเลยอ่ะ
อันเนี้ย คุณผู้ชมรอเรื่องของน้ำหนักที่ลดลงจะคุยเรื่องเพลงหรือน้ำหนักก่อน
เอาเรื่องอะไรก่อนดีน้ำ
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนัก
เอาเรื่อง
หนักก่อนเลย
น้ำหนัก
ได้ค่ะได้
เอาอย่างนี้เมื่อเช้านี้ระหว่างที่เราแต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่ทีมงานบอกว่าน่าตื่นเต้นมากเพราะว่าหวายบอกว่าฉันจะลดน้ำหนัก
หอมเลยอ่ะ
อ๋อ
เลยอยู่ดีก็ลดเลย
โอ้
เออทำไมอ่ะ
ใช่ ไม่รู้มันคือรู้สึกว่าน้ำหนักมันพีคที่สุดในชีวิตแล้วจริงๆอะไรเงี้ย
เท่าไหร่ลูก
ค่ะ
58
โอ้ยหวาย
ใช
58
มันจะ
ไม่ได้
่
ระเบิดแล้วใช่ไหม
ในความสุขของเราลูก
น่ากลัวมากใช่
กินอะไรบ้างมันถึงพองขนาดนั้น
คือเป็นคนที่ชอบทานขนมจุกจิกตลอดเวลาค่ะแบบเวลาไปไหนต้องทานขนมต้องมีขนมไม่กินข้าวไม่เป็นไรขอ
ค่ะ
เขากินขนมก็พอเออเหมือน
แค่มีขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลย
แล้วตอนนี้ล่ะหนักเท่าไหร่
ตอนนี้ก็48ค่ะ
10 โล
48 10 โลเลย
สี่
ลงไป10 โล
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
ลดยังไง
งั้นวันนั้นวันที่แบบจะลงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมีแรงบันดาลใจหรือว่ามัน
หนูแค่ เหมือนแบบ
มีพี่แจ็คแฟนฉันเป็นไอดอลใช่ไหมหรือว่าอะไรลูก
<laughs> หนูว่ามองตัวเองแล้วหนูแค่แบบเฮ้ยคือมันไม่ไหวแล้วแล้วคือร่างกายหนูมันไม่ค่อยโอเคด้วยอะค่ะมันเหนื่อยเร็วมากแล้วเพราะว่าตัวเองไม่กินผักผลไม้มันก็
ไม่ ค่ะ
ค่ะ
เลยยิ่งทำให้ทรุดเข้าไปใหญ่หนูก็เลยแบบอยาก
ครับ
อืม
ฟิตขึ้นมา
ลดเลย
แล้ว
ใช่ค่ะ
วิธี
เริ่มโดยการ
ที่ลดอ่ะ
ก็ตอนแรกก็เดือนแรกก็งดแป้งเลยค่ะไม่ทานแป้งเลยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่
อือหือ
เหนื่อยมากหนักมาก
มันทรมานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทรมานใจเนาะการลดแป้งอ่ะ
ใช่ใช่คือหนูก็เขาเรียกว่าไงมันทำให้อารมณ์แปรปรวนด้วย
เนี่ย
อือหือ
อะไรอย่างงี้แล้วมัน
เหมือนเพื่อนพี่แจ็คอะตอนมันลดอะโอ้โหฟันงฟันงา
โมโหไหมมีช่วงโมโหไหมครับ
ใช่ <laughs> มี
หงุดหงิด
จะหงุดหงิดแบบว่า
เออ
เหมือนร่างกายขาดน้ำตาล
ทำไงดีอะไรเงี้ย ใช่ค่ะใช่
แล้วทำอะไรอีกออกกำลังกายไหม
ออกกำลังกายค่ะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายคือจะเต้นอย่างเดียวถ้าสมมติว่า
อ่าฮะ
จะออกกำลังกายจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็
เทรนเนอร์หล่อด้วย
ไปจิมค่ะไปจิม เล่นนู่นเล่นนี่
แต่เมื่อกี้เห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งนี่
เล่นอะไรบ้างอ่ะ
แฟนใหม่ไง
แฟนใหม่เหรอ
แฟนน้องไง
จริงเหรอตกลงเป็นแฟนแล้วเหรอ
เพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกั่น
ใช ก็คุยกันอยู่อย่างเงี้ย
เรียกว่าแฟนยังเรียกว่าแฟนยัง
ยัง
เป็นนายแบบใช่ปะ
เรียกก็ได้ไม่ใช่ค่ะ
ยังไงเขาช่วยอะไรบ้างพูดสิมันเป็นแรงจูงใจให้เราไปฟิตเนส
ก็
เนี่ยคนเนี้ยแหละ
มากขึ้นไหม
ทุกคนถามหนูหมดเลยว่าเพราะผู้ชายใช่ไหมเนี่ยที่เธอไปฟิตเนสเพราะผู้ชายหรือเปล่า
เออพี่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นเพราะแบบนี้ปะ
เป็นสายฝอดิใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
สายฝอ
เออสายฝอด้วยเนี่ย
สายฝอเนี่ยหมายถึงว่าสายฝรั่งเนี่ยนะหน้าตาผิวสไตล์จะคล้ายๆกับกุ๊บกิ๊บนะฮะจะ
ไม่ก็
คุณ
ประมาณเนี้ย
ตอนนี้กุ๊กกิ๊บเขาเปลี่ยน
หวายกับกุ๊บกิ๊บ
กุ๊กกิ๊บเขา
แล้ว
เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนค่ะยัง
ตาตี
แล้ว
ไม่เปลี่ยนแต่ตอนนี้ผู้ชายดีอยู่เราก็โอเคค่ะ
สวีทมาก ใช่
แล้วยังไงแล้วชวนกันออกกำลังกายเหรอกับแฟนนะคะ
ก่อน
ใช่ค่ะเขาก็เหมือนช่วยอะไรเงี้ยคอยช่วยแต่เขาเหมือนเป็นคนแรกที่ไม่บอกหนูว่าหนูควรลดน้ำหนัก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะอ๋อเขาชอบเราที่เราเป็นเรา
เขาก็แบบโอเคมากแบบอ๋อเหรออะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าจะลดก็โอเค
ใช่ <laughs> เหมือนแบบ
แต่พี่ว่ารถก็ดีนะ
ถ้าจะไปออกกำลังกายโอเคแต่เหมือนแบบเขาจะให้กินตลอดอะไรอย่างเงี้ย
คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าเคล็ดลับที่ทำให้คุณลดน้ำหนักได้คือเพื่อนของคุณแฟนของคุณ
ใช่
ครอบครัวของคุณออกกำลังกายไปกับคุณจริงๆ
คนรอบข้าง
ใช
ถ้าคุณคบกับเพื่อนอ้วนๆเนี่ยอย่าหวังจริงว่าจะผอม
่
ใช่
เดี๋ยวนะ
มันต้องสำรวจพื้นที่รอบข้างจริงๆ
ใช่ถูกต้องคือถ้าเอะอะ
นี่คือเราจะต้องเลิก
เดี๋ยวนะ
เละเละโดน
คบแจ็คใช่ไหม
อะไร
แล้ว
เรา
ไม่ใช่
นะ
ต้องเลิกคบแจ็ค
เนี่ยแจ็คถ้าแจ็คไม่ได้คบอยู่กับพวกเราอ่ะแจ็คก็จะไม่ผอม
เราไปคบพี่แอร์อีกทีหนึ่ง
อ๋อก็บอกให้เลิกคบแอลลี่แชทไปคบแอลลี่แชทอยู่นั่นน่ะพากันไปกินบุฟเฟ่อยู่นั่นน่ะมันต้องหยุดบ้างบางครั้งอ่ะ
ทีมงานอ้วนเนี่ย ไม่แต่เรื่องจริง
เขาบอกว่าเขาลดได้เพราะออกกำลังกายและอันดับที่สองก็คือเรื่องของน้ำใช่ไหม
เออ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะผักผลไม้
น้ำอะไรเอ่ยน้ำ
กินน้ำเยอะ
มัน
น้ำเยอะใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังเลย
ค่ะก็ ที่จริงแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพเลยไม่
ครับ
ค่ะ
รักสวยรักงามคือ
เออ
ไม่ใช่ไม่รักสวยรักงามรักสวยรักงามแต่เป็นคนที่เหมือนไม่ค่อยมีเวลาด้วยค่ะแล้วนิสัยของตัวเองเป็นคนที่ห้าวมาก
ๆค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือเวลาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แค่จะนอนจะ
ค่ะ
ครับ
ไม่แบบ ลุกขึ้นมาดื่มน้ำหรือทานข้าวหรือกินผักผลไม้ก็คือจะหันไปหาขนมอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อื ม อืมอืมอืม
ค่ะ
ค่ะก็
อืม
ช่วงหลังก็ดื่มน้ำเยอะมากแล้วก็ผักผลไม้นี่ทุกวันเลยค่ะ
ดี
คุณผู้ชมงงๆใช่ไหมว่าเธอดื่มน้ำแล้วผอมได้ยังไง
อืม
การดื่มน้ำวันละอย่างน้อย8แก้วเขาก็บอกคุณมาตั้งแต่เด็กแต่เราไม่ทำกันนะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
8แก้วที่ว่าเนี่ยมันจะช่วยนะผลักขับถ่ายพิษในร่างกาย 2ก็คือว่ามันจะทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานหนักเหมือน
นี่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องยนต์ที่มันสตาร์ทติดแล้วมันก็จะเผาผลาญ
ใช
อืม
หรือว่า burn แต่ถ้าคุณดื่มพวกกาแฟใส่นม
่
ค่ะ
หรือพวกชานมเนี่ย
โอ๊ยตาย
จอดทันที
บายเลย
ไม่ได้
ยิ่งบานยิ่ง
จ้ะ
เลย
บวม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 
ใช
น้ำ
่
บวมบวม
อารมณ์ด้วยน้ำอารมณ์เป็น
ใช่นะมันลง
บางคนนี่ไม่กินแป้ง
โซเดียม อ่า
แล้วก็มาถามพี่บอกว่ามี่คะทำไมหนูมันไม่ผอมเลยครับหนูไม่เข้าใจไหมหนูไม่ผอม
เดินท่านี้มาเลยเหรอ
แล้วเพิ่งรู้ว่ากิน
ดื่มชานมทุกวัน
ว้
อ๋อจบ
ดื่มกาแฟใส่นมใส่น้ำตาลทุกวัน
า
ไม่ได้
เออตายตายตายนี่ไง
ไม่รักตัว
ภูมิใจ
ก็ที่มาของหุ่
เองไง
น่าภูมิใจ
สุดยอด
นแซ่บหุ่นเซ็กซี่ MV เมื่อกี้ก็เซ็กซี่
น่าภูมิใจ เพลงชื่ออะไรนะฮะ
เห็นไหมเพลงรักที่ซ่อนอยู่
เพลง ใช่ค่ะ
เขาบอกเป็นเพลงประกอบละครด้วย
ค่ะเป็นเพลงประกอบละครดอกซ่อนชูค่ะ
อ๋อ
ยังไงมันเซ็กซี่มากเลยนะเหมือนเปลือยท่อนบนด้วยหวายเล่า
คือทุกคนถามว่าที่จริงเปลือยจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าใส่ทูบท็อปยาวค่ะมันแค่ดู
ค่ะ
เขาไม่เห็นแค่ข้างบน
เปลือยนิดนึงใช่เห็นแค่ข้างบน
ค่ะ
แบบนี้ไงเป็นเหมือนแบบ
อ๋อ
ซับในข้างในอย่างนี้
เดี๋ยวค่อย
อุ้ยแต่ละอุ้ยเดี๋ยวค่อย
ค่ะ
ถ้าแบบถ้าเยอะ
แล้วมีแลบลิ้นคืออะไร ฮะ
เดี๋ยว
ทำไมทำอย่างนั้นกับหวาย
ไม่ชอบ MV เขามาถ่ายสวยไงขาวดำด้วยแล้วก็มีนี่ด้วยเนี่ย
มีแลบลิ้นปกติหวายร้องเพลงเนี่ยจะมีเอกลักษณ์มีสไตล์ของตัวเองอยาก
ค่ะ
อืม
ฟังหวายร้องเพลงของคนอื่นบ้างอะแต่สไตล์หวายได้ไหม
เอาแล้วครับ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
อ่ะสักเพลงหนึ่งมีไหม
ลองดูหน่อยสิ
กำลังคิดอยู่เพลง
เพลง
เพลงใครดี
คนละสไตล์เลยนะเอาคันหูไหม
เดี๋ยวคน
เพลงอะไรสิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาเราเอา Yes Music
เอา Yes Music
เพลงสากลแล้วก็เพลง
เอาเพลง
Hotline Bling
โอเค
โอ้ Hotline Bling กำลังดัง
โอเค ลองสิอ่ะ
ได้
ใครของใครไป Hotline Bling
Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. 'Cause ever since I left the city, you started wearing less and going out more. This is who she playing out on the dance floor. Hanging with some girls I never seen before. แค่นี้พอไหมอีกนิดนึงคือแบบว่าไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยเพิ่งฟังด้วยเมื่อกี้นี้
เสียงมีเสน่ห์มากอะ
ตื่นเต้นอยาก cover เพลงนี้
แซมสมิธติงแซมสมิธ007แซมสมิธต้องทอดครับ
เพลงแซมซาชื่ออะไรนะเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ จำไม่ได้เพลงอะไรนะเพลงอะไรแซมสมิธเพลงดัง Oh won't you
Stay with me
เดี๋ยว เนี่ยฟังก่อน
มีขี้มูกติดจมูกเหมือนกัน
เนี่ยอันเนี้ยควรจะเอาน้ำมาให้กินสัก3 แก้วถ้าเสียงจะแหบขนาดนี้
แต่ถ้าของจริงครับ
พี่ชอบอย่างนี้มันจะมี
โอ้เพลง
เหมือนนาสิกนิดนึงอ่ะ
มันแบบแหบๆมีเสน่ห์อะ
แหบจม
โถหูวายถ้าเจอ
ก หนูอายมากเลยแย่ตัวสั่นเลย
ชอบอ่ะชอบ
หวายถ้าเจอหวายเจอพี่ย่าไปนะเงียบเลยอาเดลดิอาเด
ไม่เคยได้ลอง
ไม่
ลที่ อาเดลไงที่ร้อง
เดี๋ยวตบเลยไม่
ไม่แต่หวายเนี่ยเขาเป็นคนแบบเสียงดีว่ารุ่นเล็กเลยนะแบบใครๆก็ชอบ
ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดมากเลย
สาวประเภทสองอะไรทุกคนแบบเป็นไอดอลเลยนะชอบมากเอางี้ให้พูดถึงเพลงนี้ว่าที่เพิ่งเปิดตัวไป
เออ ครับ
ค่ะ
feedback กลับมาเป็นยังไงคะ
ได้ค่ะก็สำหรับเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงแรกที่หวายได้ร้องให้กับละครเลยเป็นเพลงประกอบละครนะคะก็
ค่ะ อือหือ
ร้องยากพอสมควรเลยค่ะเพราะว่าเป็นเพลงแนวค่อนข้างที่จะป๊อปนิดนึงหวาย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างที่จะชินกับ R&B นะคะแต่กับผลตอบรับเนี่ยรู้สึกดีใจมากเพราะว่าตอนแรกหนูกลัวว่าทุกคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันไม่ใช่แนวหนูเลยจริงๆแต่ว่าการ
อื ม ค่ะ
ครับ
ตอบรับ feedback ทุกคนกลับมาดีมาก
อืม
แล้วก็คอยมาเม้นตาม
เยี่ยม
MV ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะคะ
แล้วติดตามได้ยังไงคะลูก
ค่ะก็สามารถติดตามผลงานของหวายชีวิตประจำวันได้ที่ Instagram นะคะ yy.p ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วผลงานอื่นจะมีอีกไหมครับ
ค่ะอ๋อ
ผลงานอื่นมีแน่นอนค่ะวันที่ 25 นี้จะถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่ของหวายเองนะคะไม่ได้เป็นเพลงพิเศษแล้วก็เดือนหน้าได้ฟังได้ดูกันแน่นอน
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมที่น้ำหนักลดแล้วผอมแล้วสุขภาพดีชีวิตมันดียังไงบ้าง
ค่ะ
ชีวิตดียังไง
ตอนนี้ชีวิตมันดีมากค่ะชีวิตดีๆก็
<laughs> ชีวิตดี
สุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ไปไหนก็ง่ายแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ
ใส่เสื้อผ้าสว
ใส่เสื้อผ้าสวยใช่ค่ะ
ย ใช
แซ่บ่จะตายดีเด้
แฟนหล่อด้วย
ดีแล้ว เพลงดังด้วย
แน่นอนเลยเยี่ยม
ดีทุกอย่างเลยตอนนี้ชีวิตและฝากผลงานของ
ค่ะ
ลงตัว
น้องหวายด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่มารายการเราขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณหวายครับคุณหวาย
มากค่ะขอบคุณรถต่อไปรถต่อไปหุ่นดีต่อไป
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กด
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด